หมูหวานก็ลงมาสวนแล้วเด้อพี่น้อง หมูหวานก็สิมา หดสวนแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง มามามาพี่น้อง ตามมา นี่พี่น้องมุมบักถั่วอันดับแรกก็หดบักถั่วเด้อพี่น้อง เอาน้ำหมักหดบักถั่ว ให้มันงามขึ้นเรื่อยๆ หน่วยดกขึ้นเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ของโปรดของแม่คนสวยเลยเด้อจ้ะ ให้พี่น้องเบิ่งแน่ นี่ นี่ของหมูหวาน เป็นไข่มุกแล้วก็วุ้นสีขาวแล้วก็เฉาก๊วย ของแม่คนสวยเป็น ของแม่คนสวยเป็นหยัง
ลูกเดือยกับแมงลัก
ตุ๊เจ้าคือกินเบิดดิ เอามาเอา เช้านี้ก็เรียบร้อยได้แล้วจ้ะ ไว้ขอตัวอาบน้ำไปตรงนี้กันนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า